สอนเล่นกีตาร์เป็นลายพิณนะครับ มาดูกันเลยนะครับ วันนี้นะครับลายที่บอยจะสอนนะครับ เป็นลายเต้ยโขงนะครับ ก็ถือว่าเป็นลายเริ่มต้นนะครับ ทีนี้วิธีสอนการตั้งสายไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูคลิปการตั้งสายก่อนนะครับ นะครับ ถัดมานะครับ เมื่อเราตั้งสายได้แล้วนะครับ เสียงเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเรามาดีดเป็นพิณนะครับ ลานะครับ จะอยู่ช่องที่ 1 2 3 4 5 ลาจะอยู่ช่องที่ 5 นะครับ ซอนจะอยู่ช่องที่ 3 สายที่ 1 นะครับ ลาซอนมีลา ลานะครับ ลาจะเป็นช่องที่ 5 สายที่ 1 ซอนจะเป็นช่องที่ 3 สายที่ 1 ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆนะครับ ไปตามต่อที่ YouTube OHOBOY นะครับ OHOBOY นะครับ เพราะว่าใน TikTok หมดเวลาแล้วครับ ไปตามกันดูใน YouTube เลยครับ